สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto VS Review วันนี้เราจะพาไปรีวิวรถเพื่อการพาณิชย์ยอดนิยมอย่าง 2026 Suzuki Super Carry รถกระบะบรรทุกขนาดเล็กที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ทนประหยัดและเหมาะกับการใช้งานเชิงธุรกิจเป็นอย่างมาก รุ่นปี 2026 นี้ยังคงจุดเด่นเดิมเอาไว้พร้อมปรับปรุงรายละเอียดห่อลายจุดให้ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก 2026 Suzuki Super Carry มาในรูปทรงทรงเหลี่ยมแบบดั้งเดิมที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก ด้านหน้ารถดูทันสมัยขึ้นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ พร้อมไฟหน้าฮาโลเจนที่ให้ความสว่างชัดเจน เหมาะกับการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าถูกออกแบบมาให้แข็งแรง รองรับการใช้งานหนักตัวรถมีขนาดกระทัดรัดทำให้ขับขี่ง่ายในเมืองซอยแคบหรือพื้นที่ตลาดที่มีการจราจรหนาแน่น ด้านท้ายเป็นกระบะบรรทุกแบบพื้นเรียบ กว้างใช้งานสะดวกสามารถขนสินค้าได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้วัสดุก่อสร้างหรือของใช้ทางธุรกิจทั่วไป ภายในห้องโดยสารของ 2026 Suzuki Super Carry มาในสไตล์เรียบง่ายแต่เน้นการใช้งานจริงแผงคอนโซลถูกออกแบบให้ดูเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อมถึงได้สะดวก เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้นั่งสบายขึ้น รองรับการขับขี่เป็นเวลานานได้ดี พื้นที่ศีรษะและพื้นที่วางขาเพียงพอสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มีช่องเก็บของเล็กๆสำหรับเอกสารขวดน้ำและอุปกรณ์จำเป็นในบางรุ่นอาจมาพร้อมพอร์ตชาร์จ USB และระบบปรับอากาศที่ทำงานได้ดี เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย ในด้านสมรรถนะ 2026 Suzuki Super Carry ใช้เครื่องยนต์เบนซินที่เน้นความทนทานและประหยัดน้ำมันเป็นหลัก ให้กำลังเพียงพอสำหรับการบรรทุกของหนักในชีวิตประจำวัน ระบบเกียร์ธรรมดาเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวล ใช้งานง่ายช่วงล่างถูกออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักได้ดี แม้บรรทุกเต็มก็ยังคงความมั่นคงในการขับขี่ พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาทำให้การเลี้ยวและจอดรถทำได้สะดวก เหมาะกับผู้ใช้งานทุกระดับประสบการณ์ ด้านความปลอดภัย Suzuki Super Carry รุ่นปี 2026 ให้มาครบตามมาตรฐานพื้นฐาน เช่นเข็มขัดนิรภัยระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง แม้จะไม่ได้มีระบบความปลอดภัยขั้นสูงมากนัก แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ที่เน้นความทนและความคุ้มค่าเป็นหลัก ในเรื่องของราคา 2026 Suzuki Super Carry คาดว่าจะยังคงตั้งราคาให้เข้าถึงได้ง่าย เหมาะสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้าแม่ค้าและธุรกิจขนส่งขนาดเล็กราคาจะแตกต่างกันตามรุ่นและอุปกรณ์ที่เลือก แต่จุดเด่นคือค่าบำรุงรักษาต่ำ อะไหล่หาง่าย และศูนย์บริการของ Suzuki มีอยู่ทั่วประเทศทำให้ใช้งานได้อย่างสบายใจในระยะยาว โดยรวมแล้ว 2026 Suzuki Super Carry ยังคงเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ที่ตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่า ความประหยัดและความทนทานแม้จะไม่ได้เน้นความหรูหราแต่ให้ประสิทธิภาพการใช้งานที่ตรงจุด หากคุณกำลังมองหารถคู่ใจสำหรับทำธุรกิจหรือใช้งานขนส่งในชีวิตประจำวัน รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto VS Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ